สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแผนการเล่นนั่นเองนะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำอยู่ 2 แผนด้วยกันนะครับที่เป็นแผนน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คือแผน 4222 ก็คือถ้าได้ฉายาแผนนี้ก็คือแผนอันเช่04นั่นเองนะครับที่เป็นแผนเดิมของรีมาดริดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือที่มี AMF 3 ตัวก็คือแผน 4231 นะครับโอเค เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนแผนอันเช่04 ก่อนนะครับก็คือแผน 4222 เองนะครับไปกดไปที่คำว่า Extra นะครับแล้วก็ User Information นะครับคำว่า Dream Team ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือก Best Team ตรงนี้นะครับ กดก็เป็นเลยนะครับ Best Team ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เลือกที่โซนเอเชียโอเชียเนียนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ รีโวไทยลีกตัวนี้นะครับไฮลักรีโวไทยลีกตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เลือกสโมสร ลำปาง FC นั่นเองนะครับในแผนอันเช่04 อยู่ในไทยลีกของเรานั่นเองนะครับกด done ไปนะครับแล้วก็ back กลับนะครับ โอเค back กลับอีกทีนะครับแล้วก็เข้าไปที่ game plan ตัวนี้นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ โอเคแล้วกดไปที่ตัวโค้ดนะครับตรงนี้นะครับตัวโค้ดนะครับแล้วก็กดที่คำว่า change formation นะครับแล้วก็ default นะครับ ใน แผนอันเช่04 มาครับที่แผนนี้ไม่มีกองหน้านะครับ ก็คือ ต่อบอลค่อยๆขึ้นไปนั่นเองนะครับวิธีการเล่นนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ไปดู แผน 4231 ที่มี AMF 3 ตัวนะครับ ไปกดที่ Extra ตัวนี้นะครับ User Information นะครับแล้วก็ Dream Team นะครับแล้วก็กดไปที่คำว่า Best Team นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า South America ตัวนี้นะครับโซน South America นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่โคลัมเบียลีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรนี้นะครับ สโมสรบาลานเควล่า RB ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ สโมสรตรงนี้นะครับ โอเคแล้วกด done ไปนะครับนี่แล้วก็ back กลับนะครับแผนนี้ก็สุดจัดนะครับ โอเคลองเอาไปเล่นดูนะครับวิธีการยืนก็โคตรสวยเลยนะครับ โอเคกดที่ game plan เหมือนเดิมนะครับกดไปที่ตัวโค้ดแล้วก็ change formation นะครับ แล้วก็กด default ครับใน แผนที่มี AMF 3 ตัวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมาะสำหรับ สายที่ต่อบอลนะครับสาย position game นะครับก็ค่อยๆต่อบอลไปนั่นเองนั่น นะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแผนการเล่นแผน 4222 หรือแผนอันเช่04 นะครับแล้วก็แผน 4231 ที่มีกลาง AMF 3 ตัวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ